เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวแอสิเอาเงินไว้ให้น้องๆเพิ่นเนาะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินก่อนเด้อ ก็สิให้ น้องผู้หญิงเพิ่น10,000นั่นล่ะ
ขอบใจ
โดย เอ้ยน้องหล่าเด้ เข้าใจ
ขอบใจ
<laughs> ก็จะให้แม่เพิ่น20,000เนาะ
โดย
โดย
ขอบใจ
ก็เป็นจังใดก็พากัน สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
โดยขอกราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาอยู่ที่บ้านโพนนาดีเนาะพี่น้องเนาะก็มี ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะพี่น้องเนาะก็มีอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากลำบากเนาะ แบบ ข้าวอยู่ข้าวกินก็บ่พออยู่พอกินเนาะพี่น้องเนาะก็ มีแต่เรื่องรายละเอียดนะบ่แอก็ยังบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปสอบถามเรื่องราวของเพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะ ว่าเพิ่นทุกข์ยากอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันกับบ่แอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้บ่แอก็ได้มาอยู่ที่เฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ มื้อนี้ก็มีข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็มี สายบุญคือกันเนาะกับบ่าวแอเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นญาติพี่น้องของบ่าวแอเนาะก็ได้มากับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ อยู่กับบ่าวแอเนาะพี่น้องเนาะก็เดี๋ยวสบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีสบายดีนะโดย
โดยสบายดีเนาะ ขอฝากติดตามช่องสาวนวลชวนชื่นให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เนาะกดแชร์กดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้สาวนวลสาวนวลก็เฮ็ดช่องใหม่ <laughs> โดย
โดย เพิ่นก็สายเฮ็ดสายบุญคือกันกับบ่าวแอเนาะพี่น้องเนาะก็
โดยโดย
ฝากติดตามช่องแล้วก็ผลงานเพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็มื้อเดี๋ยวไป สอบถามเรื่องราวของ ครอบครัวของเอื้อยเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ เดี๋ยวขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อ โดย สบายดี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 โดย
สบายดี
ชื่อจังใดเนาะเอ้ยเนี่ย
นางกร
ทางก่อนอายุเท่าใดเอ้ย
24
24 ปีแล้ว อันนี้ลูกมันบ่เนี่ย
แม่แหละ
ลูกชื่อหยังแน่เนี่ย
นางจร
นางจรเนาะ
สอนเพชรพามี
เออฟามีเนาะ เป็นจังไดซุมื้อนี่มีอาชีพทำมาหากินจังไดเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดนาแต่ก็
เฮ็ดนาเนาะ
บ่เพียงพอเนาะกุมบ่กุมอยู่กุมกินคือว่าแหละ
โดย
เขาบ่มี เขาก็หมดแต่เดือน3นี่แหละ
อืม
แล้วก็ขอกินพี่น้องคือว่ายืมเขาแหน่
อืม
ค่าน้ำมันก็ดาวเอา
แต่ว่าเฮ็ดนานี่ได
แม่นแหละ
อืม
ดาวเอาแล้วก็แล้วแล้วก็หาใส่เขา แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังใส่บ่แล้ว
อืมแต่ว่า ข้อยจะถามนะเรื่องดินเฮือนนี่เป็นดินของเจ้าบ่
ดินของย่าเฮา
ดินของย่านะเพิ่นแบ่งให้อยู่เนาะ
แม่นแหละ
แล้วเรื่องเฮือนนี่เด้ซะเฮือนเจ้าเองบ่
แม่นแหละเฮือนเฮาเอง
เฮือนเจ้าเองเนาะ บัดนี้ เจ้าก็มีผัวบ่
มี
มีเนาะอ๋อผัวยังอยู่เนาะ
โดย
เออเพิ่นไปไสมื้อนี้
ไปเฮือนพี
ไปส่งสการเนาะ
แม่นแหละ
ก็บัดให้หน้าตะกร้าได้มีอยู่บ่
มีแต่ก็ของย่าคือว่า
ของหญ้าเนาะเพิ่นให้เฮ็ดนำกันเนาะ
แม่นแหละ
เพิ่นแบ่งให้เท่าใดน่ะ
ประมาณ2 เฮกตาร์นี่แหละ เขาบ่ทันแบ่งให้เฮ็ดซื่อๆแบบหญ้าให้เฮ็ดเฮาเฮ็ดอยู่โคกหญ้าเฮ็ดอยู่บ้าน
ได้ปีหนึงจักสอบน่ะ
10 ปลาย
10ปลายสอบเนาะ
แม่นแหละ
บัดนี้ได้หักค่าปงค่าปุ๋ยอยู่บ่เหลือจักสอบ
ปุ๋ยใส่ได้แต่สอบเดียวยังสอบเดียวแล้วก็ละมัน20 ลิตรยังบ่ทันใส่อยู่
คือตอนนี้ยังเป็นหนี้น้ำมันเนาะ
แม่นแหละ
20 ลิตรเท่าใดน่ะ
250,000ปุ๋ย 300,000
เออค่าปงค่าปุ๋ยอีกเนาะ
แม่นแหละ คันบ่ใส่ปุ๋ยแห้งบ่ได้จักดีเลย
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าไอ้เรื่องเฮือนเรื่องซ่านเจ้านี่ก็คือก็ยังบ่มีหยังเลยแม่นบ่นะ
มีหม้อเฮ็ดกินกันได้แต่หน่วยเดียวผ้าห่มก็คือว่าหั่นแหละเนาะ มันละพื้นมันน้อย
โดยโดยโดย
ยังบ่มีหยังเลย
มันก็โล่งโจ้งมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเนาะ
อยากให้ช่วยนั่นแหละคันช่วยได้เนาะ
โดย พวกของอยู่ของใช้นี่ได้จ้ะบ่มีบ่
บ่มีและเป็นถ้วยเป็นหยังยังบ่มีบ่มีหยังเลยก็เบิ่งแล้วเนาะเบิ่งหั่นเด้
พวก พวกหม้อพวกหยังได้จ้ะหม้อกงหม้อแกง
หน่วยเดียวออกเฮ็ดกินอยู่โคกแล้วก็แล้ว
เออ
คันมันเมื่อก็เมื่อหม้อหน่วยเดียวเนาะ
อืม
ถ้วยก็2-3ใบมันบ่มี
อืม
เฮ็ดได้
ปู่ย่าก็คือกันแล้วอย่าให้ลูกหลานก็บ่มีเนาะ
มันบ่มีผ้าห่มก็พื้นเดียวออกโคกแล้วก็แล้ว
คือผ้าห่มได้
นั่นแหละ
ในกระเป๋านี่กระเป๋าหยังจ้ะที่ว่าตั้งอยู่เนี่ยนะ
ส่งเสื้อลูกเขาให้เด้
เออชาวบ้านชาวเมืองเอาให้บ่
แม่นแหละชาวบ้านชาวเมืองเขาเห็นแล้วเขาให้เนาะ
อืม
เขายืนให้เห็นลูกเขาบ่มีแล้วเขาให้ เก่าเขาคือว่าหั่นแหละเนาะ
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าเรื่องญาติเจ้าก็มีพ่อแม่อยู่บ่
มีอยู่
มีเนาะแต่ว่า
พ่อแม่ก็บ่มีคือเฮาว่าสิให้ลูกก็บ่มีเนาะ
เออ
เขาก็พอกุ้มเขาเองหั่นน่ะ
แม่นแม่นเจ้าก็เป็นคนบ้านนี่เนาะ
แม่นแหละ
แต่ก็มาอยู่เฮือนผัวเนาะ
แม่นแหละ
บัดลูกได้จะเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่บ่เนี่ย
ยังบ่ได้เข้า
ยังบ่ได้เข้าจักคนเลยแม่นบ่
บ่ เขาลูกเขาเข้าผู้เดียวบ่มีแนวซื้อให้แล้วก็เขาเซาเนาะ
ไผผู้หญิงนี่บ่ที่เข้าโรงเรียนนะ
ผู้หญิงนี่เข้าปีกายนี่เราเข้าปีนี้ออกมันบ่มี เราสิลงเรียนก็ขึ้นเสื้อส่งกันนั่นนี่แล้วเขาก็ลงบ่ได้เนาะ มันบ่มี
ถ้ามีทุนการศึกษาแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนี่อยากเรียนบ่
เรียน
นั่งดีๆแล้วนั่งดีอยากเรียนเนาะ
อยากเรียนอยู่คู่มื้อนี้เราก็จมแต่เฮาผู้เป็นแม่หาให้ลูกบ่ได้เนาะ แล้วก็ลูกก็เลยบ่ได้เรียน
อยากเรียนบ่ล่ะ
ເຊົາລະ.
ຢາກຮຽນ.
ຢາກຮຽນເນາະ. ຕອນນັ້ນເຂົ້າໂຮງຮຽນ ປໍໃດນະ?
ອະນຸບານ.
ອະນຸບານເນາະ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນໃນບ້ານນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ເຂົ້າໃນບ້ານນີ້ ແຕ່ມັນບໍ່ມີ ໝູ່ກໍລົງ ເຂົາກໍມີເງິນມີຫຍັງກໍຊື້ກິນເນາະ ລູກເຮົາກໍຢາກຄືກັນ ເຮົາພັດບໍ່ມີໃຫ້ລູກແຫຼະ ອອກກ່ອນລູກເອີຍ ເຮົາບໍ່ມີ.
ຮຽນໄດ້ຈັກປີຈັ່ງໃຫ້ອອກນະ?
ປີດຽວ.
ປີດຽວເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ກໍເປັນຕາອີ່ຕົນເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍຕັ້ງໃຈຮຽນຢູ່ແລ້ວວ່າລູກສາວນະ?
ກໍຕັ້ງໃຈຢູ່.
ຕັ້ງໃຈຮຽນເນາະ.
ແຕ່ແມ່ນີ້ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີ. ເຈົ້າກໍບໍ່ມີອາຊີບ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າແລ້ວນານີ້ກໍບໍ່ມີອາຊີບໄປເຮັດຫຍັງເລີຍບໍ່?
ບໍ່.
ກໍຄືຢູ່ໃນບ້ານໃນແບບນີ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ຢູ່ແບບນີ້ເລີຍແຫຼະ ບໍ່ມີເນາະ ຊິໄປໃສ. ມີແຕ່ຍາມກ່ຽວເຂົ້າຫັ້ນແລ້ວຂອງເອງ ແລ້ວໄປຫາກ່ຽວຂອງໝູ່ ພໍໄດ້ກິນຫັ້ນນະ.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງບໍ່? ແຖວນີ້ບໍ່ມີສວນອອກສວນອ້ອຍ?
ບໍ່ ບໍ່ມີ ບ້ານ
ບໍ່ມີເນາະ.
ບ້ານເຮົາບໍ່ມີ.
ບັດເຮືອນເຈົ້າເດ້ ຟືນໄຟເຈົ້າໃຊ້ຢູ່ໃສແດ່?
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລະ ຢູ່ໃນນີ້ນະ.
ແບບບໍ່ມີໄຟຫຍັງເລີຍແມ່ນບໍ່? ບໍ່ມີ. ບັດນ້ຳໃຊ້ເດ້ ເຈົ້າໃຊ້ໃສຊັ້ນນະ?
ນ້ຳໃຊ້ກໍໄປຕັກຢູ່ນຳບາດານ.
ນັ່ງດີໆລະ ນັ່ງດີໆ.
ມັນມີນ້ຳບາດານລວມເດ້ ຢູ່ກາງບ້ານ.
ເຈົ້າກໍໄປຕັກເອົາຢູ່ກາງບ້ານເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ນັ່ງຫັນໜ້າມາເດີຫຼ້າເດີ. ນັ່ງຫັນໜ້າມາລະ.
ໄຟກໍໃສ່ຊື້ໂຄມສາກແບັດເອົາ ໄປສາກນຳໝູ່ ໄຟ
ພໍໄດ້ເຫັນຮຸ່ງເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ. ຢູ່ໄປແນວນີ້ແຫຼະ ເຮັດແນວໃດບໍ່ມີເນາະ.
ມື້ນີ້ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນຫຍັງແດ່?
ກິນກັບສົ້ມຜັກ.
ກິນກັບສົ້ມຜັກບໍ່?
ກິນຜັກກິນຫຍ້າໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ດຽວຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍໃນເຮືອນນີ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ດຽວບ່າວແອຊິພາໄປເບິ່ງບ່ອນເພິ່ນເຮັດຢູ່ເຮັດກິນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນຊິບໍ່ຫັກບໍ່ນີ້ເນາະ?
ຄ່ອຍເອົາ ເຮີ້ຍ ຢ່າຫັກແນ່ລະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນ
ໂທດເດີ ໂທດເດີ.
2 ປີແລ້ວເນາະ.
ອັນນີ້ກໍມັນເປັນໄອ້ພື້ນມັນກໍເປັນໄອ້ໄມ້ຫຍັງ ໄມ້ໄຜ່ບໍ່?
ໄມ້ໄຜ່ບ້ານ.
ໄມ້ໄຜ່ບ້ານເນາະ. ຜ້າຫົ່ມຜືນດຽວນີ້ບໍ່ນີ້ ຜ້າຫົ່ມນີ້?
ແມ່ນແຫຼະ.
ຕຸ້ມໄວ້ໄດ້ມັນຊິອຸ່ນນີ້ເນາະ. ກໍປະມານນີ້ເນາະ. ພວກຖ້ວຍພວກບ່ວງກໍມີເທົ່ານີ້ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ບັດໃນເທິງນີ້ແຫຼະ ມີຫຍັງແດ່ຊັ້ນໃນເທິງນີ້?
ສາດໝອນ.
ສາດໝອນເນາະ.
ໂດຍ ກະໂຕກກະໃບດຽວ.
ແຕ່ເຮືອນມັນກະບໍ່ມີຫ້ອງມີຫຍັງເລີຍເນາະ ມັນໂລ່ງເລີຍເນາະ. ບັດຍາມລົມນີ້ຈະໜາວບໍ່?
ໜາວແລ້ວເນາະ.
ໜາວເນາະ.
ເທົ່າສອງສາມມື້ນີ້ແຫຼະຮ້ອນແນ່ເນາະ.
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ.
ຢູ່ນາກໍນອນໃນກອງເຟືອງນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍລູກເດ້.
ກະດຽວມື້ນີ້ບ່າວແອຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ ໄວ້ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນກ່ອນເດີ. ກະຊິໃຫ້ນ້ອງຜູ້ຍິງເພິ່ນ 10,000 ນັ້ນລະ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ເອີ ນ້ອງຫຼ້າເດ້ ຂອບໃຈ. ກະຊິໃຫ້ແມ່ເພິ່ນ 20,000 ເນາະ. ໂດຍ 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 ກະເປັນຈັ່ງໃດກະພາກັນສູ້ໆເດີເອື້ອຍເດີ. ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າເລື່ອງລົດເລື່ອງລາງນີ້ ລົດໄຖນານີ້ຂອງເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ ຂອງຍ່າ.
ຂອງຍ່າເຈົ້າເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເອົາມາຈອດໄວ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ບັດຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນກໍບໍ່ມີເລີຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ບັດທີນີ້ເລື່ອງສັກບາດານຢູ່ນີ້ເດ້ ແພງບໍ່ຢູ່ບ້ານເຮົາ? ບໍ່ຮູ້ບໍ່? ພວກນ້ຳຊົງນ້ຳໃຊ້ນີ້ບໍ່ຮູ້
ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີໄຟ ຄັນເຂົາມີໄຟເຂົາສັກກັນລ້ານປາຍເຂົານະ.
ລ້ານປາຍເນາະ. ແມ່ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າໃນເຮືອນຍ່າຂອງເຈົ້ານີ້ນະ.
ແມ່ນແຫຼະ ເຮົາເຫັນເຂົາສັກ ແຕ່ເຮົາພັດບໍ່ມີໄຟ ຊິສັກທຳມະດາ ບໍ່ຮູ້ວ່າເທົ່າໃດ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງເຮືອນຂອງເຈົ້ານີ້ເປັນເຈົ້າເຮັດເອງເລີຍບໍ່ນີ້?
ພີ່ນ້ອງມານີ້ແຖວນີ້ແຫຼະມາຊ່ອຍ.
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເລື່ອງພວກຫຼັງຄົງຫຼັງຄານີ້ໄດ໋?
ຫຼັງຄານີ້ກໍເຂົາເຮັດຊ່ອຍ ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງ ແບບເຂົາປາດໃຫ້ ນ້ຳມັນເຮົາຊື້ເອງ.
ເພິ່ນກໍຍັງດີ ເພິ່ນຍັງຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ ຊ່ອຍແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີ ຕອນທຳອິດເຮົາເຮັດເຮືອນຕູບນ້ອຍໆຢູ່ຫັ້ນນະ. ແລ້ວເຮົາບໍ່ມີ ແລ້ວພີ່ນ້ອງເຂົາເຫັນມາແລ້ວເຂົາຊ່ອຍ.
ກະໂອເຄເນາະ ດຽວມື້ນີ້ດຽວຂ້ອຍກັບກ່ອນເນາະ. ໂດຍ ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃໝ່ຜ່ານມາກະ ຂ້ອຍກະຊິມາຫາເຈົ້າຄືເກົ່າເນາະເອື້ອຍເນາະ. ໂດຍ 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 ມື້ນີ້ກະດຽວຂ້ອຍຂໍຕົວກັບກ່ອນເດີນ້ອງໆເດີ.
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ກະຫຼັງຈາກເຮົາໄດ້ສອບຖາມເລື່ອງລາວຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເປັນຕາສົງສານເພິ່ນຫຼາຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກະ ຕອນນີ້ເພິ່ນກະຍັງເປັນໜີ້ເປັນສິນໃນເລື່ອງນ້ຳໝອກນ້ຳມັນທີ່ວ່າເພິ່ນເຮັດໄຮ່ເຮັດນາເນາະ ເພິ່ນກະໄປດາວເຂົາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕອນນີ້ບໍ່ມີ ຄືບໍ່ມີເງິນຈ່າຍ ກະເລື່ອງເຂົ້ານ້ຳກະໄດ້ຢູ່ 10 ປາຍກະສອບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນກະຄືບໍ່ກຸ້ມຢູ່ກຸ້ມກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຕົກຊ່ວງເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ມັນກະບໍ່ພໍຢູ່ພໍກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມີແຕ່ໄປຫາກູ້ຫາຢືມເອົາ ເພິ່ນວ່າ ມັນບໍ່ມີກິນເຮັດໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະເປັນຕາສົງສານເພິ່ນຢູ່ເນາະ. ກະດຽວມື້ນີ້ກະບ່າວແອກະຊິຂໍຕົວກັບກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຂໍກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຊົມຄລິບບ່າວແອ ກະຂໍກາບສະບາຍດີເດີ.